หลังจากที่เราต้มเรียบร้อยแล้วมาพักให้เย็นนะคุณแม่เนาะ
จ้ะจังค่อยหั่นได้
โอ้โหมีกันหน้าพร้อมครับผม
โอ้หางงัวมันโดดฮ้อนโดนโดนมันบ่ค่อยเย็นง่ายเด้
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมยามหิวข้าวครับผม มันเจอกัน
สวัสดีจ้า
โอ้คุณแม่กำลังเตรียมอย่างน้อมานะเดี๋ยว
หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
ว่า มื้อนี้คุณแม่สิเฮ็ดหยังครับมุง ให้สู่ทั้งบ้านเฮาเบิ่งพร้อมกินน้ำมื้อนี่
อันว่าสิเฮ็ดก้อยหางงัวจ้ะ
ก้อยหางงัวใส่หยัง
จ้า ก้อยหางงัวใส่เลือดพ่ออำลำใส่เลือดพ่อหุ้มหุยคมอำลำจักหน้อยนี่นะ
แล้วมีหยังเพิ่มอีกบ่
คันหน้าหน่อยหนึง
ว่าจัดไป
แม่นั่งอยู่เลยเห็นคันหน้าอยากจุจักหน่อย
ครับผมเอา จัดไปจัดไป เอาเบิ่งด้วยนี่เฮาต้มหางงัวเป็นจังไดโอ้โหเปื่อยบ่คุณแม่นี่ อีหลีเลยตัวนี้
เบิ่งจ้ะเอเล่เลยจ้ะ
ครับผมเปื่อยเปื่อยเปื่อยพุ่น
แปะออกจากกันได้เลยค่ะ
โอ้อะ เฮามาปล่อยให้เย็นจักหน่อยเฮาก็จัดการ ก้อยแล้วครับผม ปล่อยให้เย็นแล้วมาเลาะเลาะครับผมเลาะ
จ้ะ โอ
เอาโอ้โหปูมวยเลยตัวคุณแม่
้ เปื่อย
โอ้โห อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เลาะ อ่ะปล่อยเลยคุณแม่บัด
โอ้เปื่อยกับเปื่อยแน่
จัดการจัดการ เรียบร้อยแล้วครับผมแกะเอาแต่ ความนุ่มความนิ่มอย่างเดียวกระดูกบ่เอาเลยครับเนาะ เป็นโอ้ใส่คันได้หน้าพ่อหมคุณแม่
จ้ะ
มือนี้ก้อยอย่างหนักเลยโอ้หางงัวเจอ
ผงนัวจักหน่อยกัน
คันหน้าครับผม เอา
ต้มหั่นเครื่องไปแน่ได้ใส่เกลือใส่ขนอไปหน่อยหนึงแล้วต้อนต้ม
โอ ต้มหางงัวเนี่ยเขาปรุง
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วอยู่ในหม้อ
จ้ะ
บัดนี้เขาก็
อันนี้ ของแท้
<coughs> ใส่ดีขมขมอำลำจังไงครับผม
ของแท้นี่เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยดี
ขาดไปได้คือความขมเลยครับผมเอาพริก เผ็ดๆจังไงก็แม่เผ็ดๆจังไง โอ้โห
เผ็ดๆแล้วทั้งกินทั้งไห้
แต่มื้อนี้มันติตัดกันยังไงนะครับผมคันหน้านึบ
นะหอย
หางงัวนิ่มโอ้โหบัดนี้
สิได้รู้
ที่กิน
เดี๋ยวใส่ความหวานจักหน่อยก่อน
ยำถือคันหน้าก็สิ เงือบจังหน่อย
เดี๋ยวนุ่งใส่เลือดเห็นหวานจักหน่อย
ยำถือกันหางงัวก็สิ ละมุนลิ้นจังหน่อยโอ้โห
ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ เลือด มี FC บอกโอ้ยเฮ็ดอันก้อย อันหางงัวให้กินเบิ่งกินให้เบิ่งอีกนะคุณแม่ว่าซั่นว่าอยากเบิ่งหลายว่าซั่นโอ้ย
มื้อนี้บ่แม่นก้อยหางงัวอย่างเดียวเขาจัดหนักไปเลยใส่คันหน้าพร้อม
เฮ็ดให้ เดี๋ยวนุ่งใส่คะน้าพร้อม
ให้แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ กินตามใจเจ้าของอย่างน้อย มีหอมแดงหอมแดงหอมแดงใส่ไป
อันนี้ หอมแดงหั่น ยำไปถือพอสิได้หอมๆ
แล้วก็สามเกลือครับผม
จ้า
ใบมะกรูดต้น หอมผักชี
นี่ล่ะ พอมีสีสันน้ำก็สิได้รสหวานพร้อมนะ อ่ะ เดี๋ยวซิมกัน
โอ้โห สีสัน ซิมขึ้นมาซิม เป็นจังได
ขอน้ำปลาอีกจังหน่อยกัน
เอาน้ำปลาอีกบ่
จ้ะ อำลำพอแล้วเผ็ดพอแล้วหอมข้าวคั่วอีกจักหน่อย
เออนั่นแหละเลือดไม่ต้องไหลแล้วคุณแม่นะ
พอแล้วพอแล้วจ้ะอู้หวาน
เอาทำนี่แหละสีสันมัน
นี่แหละพ่อหวานหวานนี่เลือด เรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้สีสันครับผมน่ากินมากเลย อ่ะไปหามองกินข้าวบ้านเนี่ยครับถึงมองกินข้าวกินน้ำแล้วครับโอ้ยทงไห้ทงหน้าครับผม โอ้คุณแม่เฮ็ดหยังบุนี่
โอ้ย เก็บ
เฮ็ดเนี่ย
ยอดมาละ
มันละขี้นกตัวนี้
หลายจ้ะ
เอาสูงๆนั่นล่ะข้างล่างหมาเหี่ยวใส่ได้ท่าน
ผักปลา หาว่าวอันว่ามันจะเป็นยา
โอ้ยห้ามเอาอะไรเลย
ว่าไงโอ้ยงามครับ
อ่ะมาพ่อละกินพ่อนี่เอา
โอ้ยงาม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 เก็บไว้แต่อ้อมใส่เนื้อมืออื่น
มันละขี้นกครับผมพูด ทั้งหมดกระหลาย
โอ้ย
พูดทั้งหมดกระหลาย
รัวๆเลยว่ามีหอดหัวน้อย
พอละพอละเอาตอนนั้นนึงก็
หัวน้อยเต็มอยู่
พอ สวัสดีครับผม
เฮ้ย รอบที่สองคือว่านั่นแหละโอ้ยมื้อนี้ยายน้องออกมาเก็บอันบักมะละขี้นกแหมไปใส่ไว้แต่ใส่อ้อมใส่หยังให้ลูกค้า
สวัสดีครับ
ใส่อ้อมเนื้อแซ่บๆเด้อจ้ะ
ครับผม
ยามลูกค้าผู้ใดเพิ่นอยากกิ้น
โอ ยบรรยากาศโอ้
จ้า
ยสุดยอดนะครับผม
นี่แหละค่ะว่าลมเย็นเย็นนี่แม้ว่าจะเป็นเย็นคักเย็นแน่จ้ะ
โอ้ย กินอยู่กลางถนนอีกต่างหากเลยครับ ถนนไปหน้ากันเจ้าครับผม
ถนนสายนี่ของเฮาหมด
นี่
แม่น มาเด้อจ้ะ
มา
กินข้าวปลาน้ำกันได้อโอ้ยระเบิงบักมะลาสดๆยายน้องเก็บบางหันงามงาม
ได้ล่างบ่ล่ะท่าน
โอ้ยฝนอันน้ำหมอกลงแห้งอีดอก นี่จ้ะ
จัดไปของป่า
ล้างแล้วล่ะว่าหันเอาน้ำขวดล้างแล้ว
เนาะ
มีหอดก้อยบักเขื
เอา
อคืนพูดนะ ขามป้อมก็มีได้นี่จ้ะ โอ้ยมื้อนี้ผัก
มีหลายอย่าง
จัดหนักจัดเต็มขอเขาได้ค่ะ มาได้จ้ะแซ่บๆน้ำกันได้มื้อนี้มาได้ FC จ้ามานี่อันบอกว่าให้ยายน้องก้อยหางว่ากินให้เบิ่งแน่มานี่
รถเดมาเด้อตอนนี้
เฮ็ดละเด้อ
บ่หลีแล้ว
มากับบ่เหลียกดอก มา มื้อนี่ละ
ยาวเลยครับผม
ยาวเลยจ้ามาแซ่บๆน้ำกันจ้าอุ้ยลืมอันก่อนเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮานำในเด้อจ้าเด้อมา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 แซ่บๆ มันเป็นตะนังยากแถมมันก้อย
มันคอย
หมอกใจโลด มันก้อยกินอะไร
โอ้ยน่าท่านผู้ชมเว้ย ลำบากครับผมคือผมถึงจังย่อได้หรอกครับผม
โอ้ย
นี่แหละ
ก็นั่งดีๆนะ นั่งจังสิ
เอียงเนาะ
นั่นล่ะ
โอ้ยปานกินข้าวอยู่วัดเลย
บ่เห็นนั่น ย่ำนั่งพระขวัญนั่งจังสิล่ะ
มีจะซ้อยเหรอ
ยุงกำลังออก
ยุ่งหัวหยา
บักมะละโอ้ยไตยุง มะละขี้นกเพราะกำลังงามๆไหม
อืม
แซ่บดี
คันหน้าจูเจียวอีก
คันหน้ายายน้องก็ลวกแน่แล้วล่ะ
อืม
กินได้คือเก่า นุ่มมา <laughs> กินไปต้มยุ่งไป นี่ล่ะ กรอบดี
อืม
บ่ขมนะพ่อกินไหม
อืม
ลองมึง
เก็บ
บ่ขม
บ่
จ้า กินจักหน่อย
อือหือแก่ตัว เฮ้ยมันเราอ่อนเลย มันละแก่
กินได้คือเก่า
มันละแก่แดดตัวเนี่ย มันหน่อยนึกว่ามันอ่อนมันตัวนี้ มันละแก่แดด
เขาตัวกระเสีย ลมเย็นเย็นมันมีแต่ปลาผือ
ปลาทรงตรงหน้าครับผม
ปลากก
ปลาปือปลาปือ ตัวปลาปือ ปลาปือคนไทย
บ่
ต้นปือ มันมักมีงูเหลือม
มาโหลดเดี๋ยวต้มอื่น
อืม
ออกมาโหลดมืออื่นเดี๋ยวต้มงู เหลือมได้คลิปลงคลิปให้เบิ่ง
ผิดกฎหมาย
นี่คือย่ำหิววิลี <laughs> ย่ำคำ ก้อยบะเขือขึ้น
แดดลมลมตกครับผม หากินข้าว บอกได้ไงมาปิกนิกกับเมีย ภาษาฝรั่งกับปิกนิกนะ จักแปลว่าหยังอะปิกนิกอะ
ปานสวดนะห้องเนาะปานว่ามีลูกมีเต่า
ทิ้งความทุกข์ความโศกไว้ข้างหลังครับผม หากินข้าวกลางทุ่งกลางท่าไป
เวลาอยู่ร้านก็อีกชีวิตหนึ่งเวลาเฮามาข้างนอกก็ใส่อีกชีวิตหนึ่ง
อืมถูกต้อง พอออกจากร่างก็เป็นคนใหม่
<laughs> สบีบีบี
มีชีวิตใหม่ จะเอามันนำ
จับ
บ่วง ไม่ไปกิน ใส่มือ
ให้สด
มันไม่มีแนวสดเด่น พอดีสดน้ำเจียว เอ้ยแสบ ทึ่งแสบทึ่ง นี่ ทึ่งหิวเข่าวพร้อม
ยอดปักใส่อ่อนๆ เดี๋ยวมื้ออื่น สิออมแต่เนื้อ เป็นแต่ออมสนุกเด้อออมสนุกใส่หนูยังแซ่บ
กินแล้วเป็นแต่งวยหลังเอียงนะ เอียงที่อยู่เว้ย
<laughs>
อัน
ให้โอกาสนอนก่อน
คันหน้าครับผมเมื่อเอียงมาทางเดียว รถแล่นอยู่ตรงกลางมันนุ่นตรงกลางมาตั้งโต๊ะตรงกลางมันเอียงข้างหลังมา อยากได้ทิวทัศน์งามพร้อม
พาพี่ว่าน้องมาเบิ่งคลายเครียด
เจ้าของเนี่ยละค่ายเขียดมัน
อันนี้ ก้อยก็แซ่บเลย มะเขือ
เป็นแต่อีแม่ดอก
จำเจียวขม
หากินก้อยบักเขือคืน โอ้กินได้ก็ได้ ท่านผู้ชมทั้งสปป.ลาวเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ทางอัน พุ่นละวัดไตเวียงจันทน์ เคยกินเคยอยู่นำกันถ้าบ่เห็นมาบ่ได้ เจอมาตรการโควิด
โดนเลยเด้
โอ้ยเป็นปีอะ อยู่เมืองนอกเมืองนอกอะไปหามาหากูมา แม่พายุใกล้ๆยังมีปัญหาด้วยเด้อ
<laughs>
มีหนังสือเด้อต้องมีหนังสือเดินทางไป จังหวัดได้หาจังหวัดนะ
บ่
เอาบ้างไป ปกติก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้วหรอก อยู่แต่ร้าน
เหงาอย่างเดียวยายน้อง
กินข้าวมื้อเดียวบ่ถนัดเลย
จะทำใจไหมล่ะ
บ่ข้ามบ่ข้ามก็ล้มนะหงายหลังไง
นั่งสิ
โอ้ย เก็บหัวมันดันวะ
นั่งคือเขาพักขวัญนั่งสินั่งสิมันนั่งในโดน
บ่
<laughs> ก็จังเคยพานั่งอยู่
มันติหงายหลังมัน ต้องขึ้นนั่งขัดสมาธิเนาะ
เป็นแถวเลย งานมาละ
เกิดตามธรรมชาติ หูว่าเขาคือมะระขี้นก
จังแล้ว
หานกมาขี่ลง
บ่
มันก็เกิด
โอ้แต่ป้อนมันละไหม
พอนกมาขี่ลงมันก็เกิดเป็น
<laughs> บ้า
มะระขี้นก ก็เริ่มเป็นมะระขี้นก
จังไดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ถ้าปลูกเองเขาเบิ่น มะระขี้นกก็มะระซื่อๆ
โอ้เนื้อเขียวๆเผ็ดอยู่ สดๆกรอบดี เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้นะ
มึงข้างหน้าก่อน ผักกระโดน
งาม
น้ำหมออิ่ม โอ้ยุงกัด
ที่แรกว่าจะกินค่อยๆเอาบรรยากาศเล่นๆไปเรื่อยๆความหิวของคนบ่ปานนี้ไผ
มันหิว
กินไป ไปของร้านยังไม่อยาก
แม่น ว้าว เอาผักอะไรอยู่
เดี๋ยวน้องมาหมักผักซี่ พริกกระบุน
ก็อย่าลืมนะครับผมคือเก่าหั่นแหละครับผมฝากนะครับผม
จ้ะ
กดแชร์กันให้จักนิดนึงครับผมหรือไม่ก็ คนเข้ามาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามครับผม หมุนซื่นโฮแซวกินข้าวกินน้ำตามภาษาบ้านเฮานั่นล่ะส่วนพ่อแม่พี่น้อง
ก้อยนี่ถ้าผู้ใดบ่มักเลือดก็บ่ต้องใส่ก็ได้แซ่บคือเก่าจ้ะแต่ยายน้องมักคุกคิกจังหน่อย
แม่น
มันต้องมี น้ำมีนวล
ขอสำคัญ หางงัวต้องต้มก่อนเด้อ
เบิ่งมะขามป้อม ต้มจนเปื่อยค่ะ
มันไม่เอาหางงัวดิบมาก้อยแล้วเจ้ากินบ่ได้
อู้
ไม่เอา
ส้ม
มะขามป้อม
ขามป้อม ไม่สิยำเขาบ่ได้ โอ้ เตะเขาโกเลย กินกระปุนสนอกย่ำกินบักกันขามป้อม
คือไม่ไหว
ประกาศหน่อยมันขอเท้าอยู่
เอารถกล้อง เอ็มเลย
ขึ้นมา
โอ้โห นะครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนติดตามกันอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผม ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างให้ดีๆครับผม ในภาวะจังซี่เนาะ สู้ครับผมทุกคนต้องสู้นะครับผม บ่สู้ตายคอหล่อเด้แม่นบ่
จ้ะ
เศรษฐกิจก็บ่ดีอิหยังก็บ่ดีครับผม มันพัวพันกันไปเบิด
จ้ะ
คอยคิดพิจารณาว่าอันใดควรบ่ควรอันใดเฮ็ดก่อนเฮ็ดหลังครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างสวัสดีครับโอ้ยไหวเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
ไหวทรมานขนาดเลย
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้อให้สู้ๆจ้า
ปานถวายบังคมเว้ย
จักมือหนึ่งมันต้องผ่านจ้า แต่ยายน้องขายของก็ลำบากคือกัน ลำบากเพราะว่า บ่ให้ลูกค้าก็บ่ได้นั่ง นั่งก็ต้องนั่งแบบห่างๆกันจักหน่อย มื้อนี้บ๊ายบายกันนะจ๊ะเด้อ
ครับสวัสดีครับ